ฝ้ายฮือมันดีดี ฮือน้องสาวจีมารีดเม็ดไฟเหียก่อน ตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน รีดเม็ดสำเร็จเสร็จดี คือน้องสาวจีมาตีไฟเหียก่อน ตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอนตอนย้อนตอนย้อน ฝ้าย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านสู่รายการรสนิยมผ้าโบราณนะคะสำหรับคนที่ชอบของเก่าของโบราณนะคะวันนี้เรายังอยู่ที่จังหวัดน่านกันนะคะ มาดูกันว่าที่ไหนโอยใช่ไหมคะเดี๋ยวเราเข้าไปติดตามข้างในกันดีกว่านะคะว่า เฮือนของเจ้าฟองคำเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะเด็ดๆทั้งนั้นเลยติดตามกันเลยค่ะไป สวัสดีค่ะคุณแม่
ดีเจ้า
สวัสดีค่ะ น้องจุ๋มเนี่ยดีใจจังเลยได้รับเกียรติจากคุณแม่หนูอยากให้คุณแม่แนะนำกับท่านผู้ชมนิดนึงว่าคุณแม่เนี่ย ชื่ออะไรนามสกุลอะไรเป็นใครยังไงมีความเกี่ยวข้องกับเจ้าฟองคำยังไงบ้างคะ
เจ้า คือข้าเจ้าจื่อภัทราพรนะเจ้านามสกุลปราบลิปูค่ะ เป็นลูกค่ะ คนที่6ของเจ้าฟองคำค่ะ
โอ้ลูกคนที่ 6เลยนะคะ
ค่ะ พอดีคุณแม่ประจามีลูกอยู่ทั้งหมด7 คน
7 คน
คนที่1ที่2ที่3ที่4นี่เสียชีวิต
เสียชีวิตแล้ว
ตอนนี้ก็เหลือปีมณฑลนะคะ
ค่ะ
ปีมณฑลแล้วก็ตัวข้าเจ้าภัทราพร
ค่ะ
แล้วก็น้องแหมคนน่ะชื่อวิสิศรี ตีช่วยกันดูแลบ้านนี่อยู่เจ้าค่ะ
ค่ะ หนูเดินเข้ามาหนูแบบอุ้ยชอบมากเลยบ้านหลังนี้สวยมากเลย บ้านหลังนี้นี่ได้รับรางวัลอะไรบ้างคะเนี่ยคุณแม่
รางวัลจะเป็นรางวัลสถาปัตยกรรมการอนุรักษ์สถาปัตยกรรมดีเด่นเจ้า เมื่อปีพ.ศ. 2559 ค่ะ
โห
59 ไปรับรางวัลจาก
นะคะ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาค่ะ
ค่ะนี่เรายังมีป้ายให้ดูเลยนะคะที่ได้รับรางวัลนะคะ
ค่ะ
คุณแม่คะที่นี่เนี่ยเป็นเรือนไม้นี่คือเป็นไม้สักใช่ไหมคะ
ค่ะ เป็นเรือนไม้สักค่ะ
เป็นเรือนไม้สักทั้งหมดทั้งหลังเลยใช่ไหมคะเอ๊มีประกอบคือหนูว่ามันยังไม่รู้ว่า
ค่ะ
สถาปัตยกรรมล้านนาในจังหวัดน่านเนี่ยนะคะ ล้านนาตะวันออกเนี่ยเขาจัดหมู่ห้องกันยังไงคะที่นี่มีทั้งหมดกี่ห้องคะ
คือติแต่เดี๋ยวแม่จะอู้ให้ฟังถึงเรื่องของอาคารก่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อาคารของเฮาเนี่ยถ้าเป็นอาคารเรือนนอนเนี่ย จะเป็นเรือนที่มีจัวเป็นแฝดคู่ก่อน
อืมจัวแฝดคู่ค่ะ
จ้ะ ห้าจัวแฝดคู่ค่ะเดี๋ยว ถ้าท่านสนใจท่านก็มาแอวมาชมได้เนาะ
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วก็ในเรือนที่มีเนี่ยมันก็จะเป็นเรือนเป็นหลังเป็นหลัง
ค่ะ
ค่ะ หลังจากเรือนแฝดคู่เนี่ยก็จะเป็นเรือนนอน
เรือนนอน
ค่ะ ส่วนของเรือนนอนเนี่ยก็จะมีห้องที่พอโผล่ขึ้นมานอกชาน
ค่ะ
เดินเข้าไปก็จะพบกับ ห้องนาหงเขาห้องว่าห้องนาหงเจ้า
ห้องหน้าโฮงหน้าโฮงนะคะ
จากห้องนาหงเข้าไปก็จะเป็นเรือนนอน
เรือนนอน
จากเรือนนอนเข้าไปด้านหลังจะเป็นเรือนพัก
เรือนพัก
เรือนพัก เรือนพักโลงค่ะ
อืม เรือนพระลงนี่คืออะไรเอ่ย
เรือนพัก ที่โล่งที่โล่งโล่งธรรมดา
อ๋อที่โล่ง เอาไว้ทำกิจกรรมต่างๆใช่ไหมคะอ๋อ
ถ้าเนี่ยอย่างก็ได้เจ้าค่ะแล้วหลังจากด้านข้างเนี่ย
ค่ะ
ติดมาโยงมาก็จะมี เรือนที่เฮาห้องว่า
อืม
ครัวไฟ
ครัวไฟ
ครัวไฟที่เฮาก็จะห้องว่าคือห้องครัว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะครัวไฟเนี่ย จะต้องอยู่ทางทิศตะวันตกของบ้านเสมอ
ค่ะ
ค่ะเพราะว่า
อืม
เวลาจุด เนาะเวลาเราจุด จะประกอบอาหารเนี่ยเราจะต้องใจฟืนใจทาน
ค่ะ อืม
แล้วก็มันจะมีควันไฟขึ้นและลมเนี่ย มันจะวิ่ง ออกมาทางทิศตะวันตกเนี่ยจะมันจะวิ่งขึ้นไปมันจะเป็นลมปัดทำให้บ่รบกวนกับืเฮือนนอนเจ้าเจ้าเจ้า
ค่ะ อ ม อ๋อเป็นการ
จ้ะ
ออกแบบผสมผสานใช่ไหมคะของ
ค่ะ ค่ะ ของคนมาเก่าแล้วเจ้าของช่างศาลาเก่าเนี่ยจะ
ของคน ค่ะ อ
ออกแบบบ่ให้มันรบกวนกับเฮือนนอนเจ้า
ืม ค่ะ ณปัจจุบันนี่มีการแสดงแต่ละห้องด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
อย่างเช่นข้างหลังนี้ก็คือเป็น จัดนิทรรศการเกี่ยวกับเรื่องเครื่องเงินใช่ไหมคะ
เจ้า ค่ะค่ะ
แล้วก็อันนั้นโถงนั้นที่เมื่อกี้คุณแม่เรียกว่าอะไรนะคะ
ห้องนาหงค่ะ
ห้องหน้าโฮงนะคะห้องหน้าโฮงตอนนี้จัด
จากห้องนาหงก็ห้องนาหงมันก็บ่ได้เป็นการจัดอะไรอย่างนะคะมันจะอยู่ในสภาพนั่นอยู่แล้วมาตลอดค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะมีส่วนที่เป็น เฮาห้องว่าหิ้งพระ
หิ้งพระ
เพราะทางเหนือนี่จะบ่มีโต๊ะหมู่บูชา
ค่ะ
โต๊ะหมู่บูชาเป็นลักษณะทางภาคกลาง
ค่ะ
ของเฮาจะเอาพระเอาวางไว้บนที่สูง
อื
ระดับเดียวกันเจ้าค่ะ
มค่ะ พอหลังจากห้องถัดไปนี่คือห้อง
ห้องนอนเจ้าห้องนอนค่ะ
นอน ห้องนอนนะคะเป็นห้องนอนจากเก่าของเจ้าฟองคำ
ค่ะห้องนอนเก่าค่ะและอาคารเรือนเฮาเนี่ย
ค่ะ
มันสร้างเมื่อเนาะเจ้าเมื่อ
อ๋อ
190กว่าปีก่อนนะคะ
ค่ะ
มันก็เลยเป็นอาคารที่บ่มีเพดานเจ้า
ค่ะ
บ่มีเพดาน
อืม
ความเป็นอยู่แต่ก่อนนี่ก็จะเรียบง่ายแล้วก็
ค่ะ
อาจจะบ่สะดวกสำหรับคนรุ่นใหม่เพราะว่าถ้าบ่มีเพดานมันก็จะบ่พ้นยุง
ค่ะ อืม ค่ะ
เฮาเวลาเฮานอนเฮาก็จะต้องนอนด้วย นอนกลางมุ้ง
อ๋อค่ะ
ค่ะ มียุงมีอะหยังก็ ใช้การพัดการหวีเอา
ค่ะ แล้วห้องทางฝั่งทิศตะวันตกอีกฝั่งหนึ่งนี่คือเป็นห้องอะไรคะเนี่ยอัน
ค่ะ อันนี้จะเป็นห้องนอนเล็กเป็นห้อง
หอมีห้องนอนใหญ่ห้องนอนเล็ก
อเนกประสงค์น้อยๆแล้วแต่ว่าใครจะเอาทำประโยชน์อะหยัง
อ๋อ อื
อาจจะใจรับแขกก็ได้เอาใจสำหรับ
ม ค่ะ
เป็นห้องสำหรับอ่านหนังสืออย่างนี้ก็ได้เจ้าแล้วแต่หมดเจ้า
ค่ะ อ๋อแล้วก็ห้องถัดไปคือห้องข้างหลังนะปัจจุบันนี่คือเป็น
หาห้องข้างหลังนี่คือเฮาก็ปรับห้องด้านหลังที่เป็นเรือนโล่งเนี่ย
ค่ะ
คือเป็นหนึ่งห้องกลายเป็นห้องนอนที่อยู่สะดวกขึ้น
ห้องนอน ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อีกห้องหนึ่งก็เป็นห้องโล่งแล้วเฮาก็เลยเอาผ้าถุงของคนน่านเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ที่เฮามีอยู่ทั้งหมดแบ่งเป็นประเภท ออกทั้งหมดอยู่7ประเภท 7 ชนิด
ค่ะ เจ็ดประเภทเจ็ดชนิดนะคะ
เอามาโชว์
อืม
คือดูค่ะ
ค่ะ มีอะไรบ้างคะเนี่ยคุณแม่พอจะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ เช่น หนึ่ง ผ้า ผ้าเนี่ยค่ะ หนึ่งที่สำคัญที่คนแต่ก่อนเนี่ยทุกคนเนี่ยคนเมืองน่านนี่นะ พอใหญ่มาโตเป็นสาวขึ้นมาหน่อยใหญ่เป็นสาวขึ้นมาหน่อยเปิ้นก็จะต่อผ้าแล้วเปิ้นจะฮัดต่อสิ้น
ค่ะ
แรกๆก่อนเปิ้นจะต่อสิ้นตามะนาวก่อน
สิ้นตาบะนาวโอ้
ตามะนาวตามะนาวนี่ก็จะเป็นสิ้นตี
ค่ะ
ท้อเป็นการสลับสี เพื่อเป็นการฝึกมือก่อน
อืม เป็นรายริ้วด้านขวาง
หาเป็นลายริ้วขวาง
ขวางนะคะโอเคค่ะ
สิ้นตามะนาวค่ะ แล้วก็จากสิ้นตามะนาวก็จะต้องมาฝึกเหียนสิ้นปอง
เอามา ค่ะ สิ้นปล้อง
สิ้นปองก็คือจะต้อง
ค่ะ
ทำเป็นป้องๆแล้วก็จะเป็นลาย
ป้องป้อง ค่ะ
เจ้า
ค่ะ
จากนั้น
และ ค่ะ
ก็คือ ฝึกแหมอันหนึ่งก็ฝึกต่อสิ้นเจียงแสน
เชียงแส
สิ้นเจียงแสนนี่เชิงจะมีลายแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นป้องป้องป้อง
น ค่ะ ป้องป้องเหมือนกันค่ะ
จ้ะ เพราะว่าทำไมถึงเป็นสิ้นเจียงแสนก็คือว่าแต่ก่อนในอดีต นานเนี่ย ไปลบเจียงแสนแล้วก็กวาดเอาเฉลยมา
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่นั้นเปิ่น ก็เลย หมู่หญิง ที่เจียงแสนเนี่ยเปิ่น
ค่ะ
ใจผ้าแบบนี้เขาก็เลยต่อ
ค่ะอ
แบบนั้นแล้วก็
ืม
ที่สำคัญที่สุดใส่ไปงานก็ได้ใส่ไปไหนก็ได้
ค่ะ
คือสิ้นม่าน
สิ้นม่านโอเค
สิ้นม่าน
โอเคละทั้งหมดเดี๋ยวกันนะหนึ่งสิ้นตามะนาว
สิ้นม่าน ค่ะ เจ้า
สองก็มาเป็นสิ้นปล้อง
เจ้า
นะคะ
เจ้า
สามก็คือสิ้น เชียงแสน
แสนจากแสนก็มาซีก็เป็นม่าน
สี่ สิ้น สิ้นม่าน
ต่อมาก็จะ
ค่ะ
ยากขึ้น
ย่างขึ้นละ
ยากขึ้นก็คือสิ้นน้ำไหล
สิ้นน้ำไหล
ค่ะแล้วก็ยากขึ้นแหมก็คือจะต้องมีเชิงด้านลุ่ม
ค่ะ
แล้วก็ต่อขึ้นมาตั้งบน
นี่
จะต่อแบบใดก็แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
ชอบแบบใดก็ออกแบบเพราะคนแต่ก่อนนี่
อื ม
ปีหนึ่งก็จะต้องทำสิ้นใหม่หนึ่งผืน
หนึ่งผืนโอ้
เพื่อที่จะ ไปร่วมงานอย่างน้อยก็คือ งานวันขึ้นปีใหม่เมือง
อ๋องานวันสงกรานต์ค่ะ
งานขึ้นปีใหม่เมืองเนี่ยทางภาคกลางกับห้องอย่างที่น้องบอกนั่นน่ะ
ค่ะ
คือสงกรานต์ค่ะ แล้วก็
เออปีใหม่เมืองที่นี่คือวันที่
จะ วันสงกรานต์จะก็เริ่มตั้งแต่13วันล่อง
13ค่ะ
วัน14วันเนาวันที่ 15พญาวัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็วันปากปีวันปีใหม่สงกรานต์เขาจะมี5วัน
อ๋อ 5วันนะคะ
5 วันจะเป็น
ค่ะ
ปีใหม่ที่เขาจะเริ่มฉลอง แล้วพองานฉลองนี่ในกลุ่มเจ้านายนี่เปิ่นก็จะมีสิ้นติ
อืม
เขาห้องว่าสิ้นตีนตอ
สิ้นตีนต่อ
สิ้นตีนตอก็คือข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นจกจะเอะเหมือนจะเอะแต่จกของเขาก็จะเป็นจกนาน
ตีนจกนะคะ ค่ะ จกเมืองน่านนะคะ
ค่ะ จกนาน
ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะต่อขึ้นมาตั้งบนการต่อขึ้นมาตั้งบนนี่แล้วแต่ว่า
ค่ะ
คนต่อต้องการแบบใด
อ๋อ
เขาเลยห้องว่าสิ้นตีนต่อ
สิ้นตีนต่อ
แล้วก็ถ้าต่อขึ้นมาตั้งบน อยาก เจ้านายสูงๆที่เป็นระดับที่เป็นชายาเนี่ยเปิ่นก็จะขึ้นตั้งบนเนี่ยเปิ่นก็จะเอา
ค่ะ
เส้นทองมาเสริม
อ๋อค่ะ
แหมก็ได้ เสริมแหมก็ได้ก็เป็นต่อด้วยทอง
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเอาเงินมาเสริม
ค่ะ
ตามเส้นเนี่ย
ค่ะ
ให้เขาเสริมไปใจว่าทั้งหมดนะ
ค่ะ
ทั้งผืนเพราะว่าถ้าทั้งผืนทองหรือเงินมันนักเพราะมันเป็นโลหะ
ค่ะ ค่ะ
เปิ่นก็จะเสริม ให้สิ้นเนี่ยมีความคงทนนี่นะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ ดูมีค่าดูมีราคาเจ้าแต่ในปัจจุบันเนี่ยเขาจะไปหาสิ้นทองแต่เงินแต่บ่ได้
อื ม ค่ะ
ก็จะมีการผลิตนะคะผลิตวัตถุที่เป็นสังเคราะห์ขึ้นมาก็จะเป็นเงินสังเคราะห์ทองสังเคราะห์แล้วก็เอาเงินเอาทองนั่นก็เอามาต่อใส่
ค่ะ โอ้ อืม ค่ะ
จ้ะ
เอ๊ เห็นอยู่ผืนหนึ่งที่เนี่ยได้ข่าวว่าเด็ดมากนะคะเป็นสิ้นอะไรโอ้หนูเห็นมีน้องๆหลายคนบอกเนี่ยต้องมาชมให้ได้เลยมีอยู่อันหนึงที่เจ้าฟองคำใส่ใช่ไหมคะแต่นี่หนูก็ไม่ทราบกันแต่หนูต้องการข้อมูลที่แท้จริงก็เลยต้องมาหาอ่า
นะ คือสิ้นผืนนี่เนี่ย
ค่ะคุณแม่ค่ะ
แม่เปิ่นก็ได้รับมรดกมาเนาะ
ค่ะ
จากเจ้าแก้วไหลมา
เจ้าแก้วไหลมา
แล้วก็เจ้าแก้วไหลมาเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นทวดเขาเจ้าเป็นทวดมูยิงนะเจ้า
ค่ะ ค่ะ
เสร็จละเปิ่นได้ตัว เสด็จไป กับ เจ้ามหาพรหมสุรธาดาค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเป็น เจ้าเมืององค์สุดท้ายของเฮาเนี่ย
อ๋อ
ป้ากันร้อนแรมไปหนังมาไป ติดเจียงใหม่เมื่อปีพ.ศ.
ค่ะ
2473 ไปรับเสด็จ
อืม
รัชกาลที่
โอ้โฮ
7 แล้วพออีก2 ปีก็เปลี่ยนแปลงการปกครอง
ค่ะ
แล้วเสียดายมันบ่มีรูปเจ้าแต่เปิ่นก็เก็บไว้ด้วยความทรงจำ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเปิ่นก็ บ่ขาย มีสิ้นหลายผืนเปิ่นขายสิ้นไปหลายฮือหมู่เจ้าหมู่นายฮือไผที่สนใจที่เปิ่นชอบนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อันเปิ่นก็บ่ขายสิ้นผืนนี้เปิ่นเสียดายื
อ มท่านผู้ชมคะต้องมาชมให้ได้นะคะที่นี่เลย
เปิ่น จ้ะ เปิ่นก็เสียดายเจ้าเปิ่นเสียดาย
เป็นซิ่นที่
เป็นสิ้นไหมนะเจ้าเป็นสิ้นไหมเจ้า
เจ้าฟองคำเนี่ย เป็นซิ่นไหม แล้วก็มี
แล้วก็ มี
ใช้ดิ้น
ลวดลายหลายอย่าง
ค่ะ
เป็นสิ้นไหมหม้อเจ้าแล้วเดี๋ยวนี้มัน
ค่ะ
ก็ผุพังไปตามสภาพเนาะ
ใช่ค่ะ
ทางเมืองเหนือเปิ่นก็ลุขำตำสลาอีน่ะ
อืมค่ะ
<laughs> เป็นไปตามสภาพกะใครหันกะฮือมาพอเตอะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า <laughs> ก็เก็บไว้เป็นขวัญใจของบ้านเนาะเก็บไว้เป็นที่ระลึกของ
ค่ะ อืม
ปู่ย่าตายายป้าอุ้ยืแม่มอนมาจนกระทั่งรุ่นเฮา
อ ม ค่ะ ค่ะ
แม้ว่าเฮาบ่ได้ใส่เฮาก็ภูมิใจว่าเออเนาะ ก็ยังมีสิ้นที่ เป็นอันหีดเป็นห้อยเฮา
อืม ค่ะ
ที่อันป้าอุ้ยแม่มอนเฮาเนี่ยได้อัน
อืม
ได้นุ่งได้ใส่เอาไป
ค่ะ
เพื่ออันไปรับอัน เสด็จนี่นะเจ้าเฮาก็
อืมเห็นไหมคะท่านผู้ชมต้องมานะคะพลาดไม่ได้เลยใครพลาดนี่จะต้องเสียใจไปตลอดชีวิตว่ามาไม่ถึงเฮือนเจ้าฟองคำเพราะว่าเราจะได้เห็นสิ้นสวยและงามจริงค่ะและเป็นของเก่า
ใจเจ้า
original จริงๆเลยนะคะเอ๊ะแล้วข้างใต้ถุนบ้านเนี่ยหนูเห็นมีกิจกรรมการทำทอผ้าอะไรเงี้ยคือตั้งแต่สมัยโบราณก็ยังทำตั้งแต่โบราณมาถึงปัจจุบันเลยใช่ไหมคะ
เจ้า เจ้า สมัยก่อนตอนเขาเจ้าน้อยๆแต่มันก็มีกีอยู่หลายเจ้ามี10
ค่ะ
กว่าหลังก่อน
อ๋อ ค่ะ
แล้วแม่เปิ้นก็จะเก่งในเรื่องของ งานปักเจ้า
อื
ปักหมอนนะเจ้าปักหมอนเพราะว่าเปิ้นก็เฮียนมาจากแม่อุ้ยเขาเจ้าก็เฮียนกับแม่นั่นน่ะแต่ว่าความที่ว่าเฮาบ่ได้เนาะ
ม ปักหมอนค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันความที่ว่าเฮาบ่ได้ ความที่ว่าเฮาเองเนี่ยเฮาบ่ได้ อันเฮามัวไปเรียนหนังสือเนาะ
อ๋อค่ะ
ก็บ่ได้ฝึกปือมื้อนี้คือเก่งแต่ก็พอทำได้
ค่ะ
แต่ก็บ่งามเหมือนอีแม่
อืม
เปิ้นก็จะมีหมอนอยู่หลายใบค่ะที่เอาโชว์อยู่ก็มาพอได้เฮาฮ้องหมอนมื้อนี้ว่าหมอนผา
ค่ะ อืม หมอนผา
เจ้าเฮาบ่ได้ฮ้องหมอนสามเหลี่ยมคนเมืองน่านจะฮ้องหมอนผาเพราะว่าเปิ้นจะเอานุ่นเข้ายัดจนแน่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเวลายกนี่มันหนัก
ค่ะโอ
พอหนั้กก็เลยว่าฮ้องว่าหมอนผา
หมอนผา
พอมันหนักเหมือนมาหินมาผา
อืม อ๋อ
แล้วก็คงทนเจ้าอย่างเช่นมันจะมีอยู่ใบหนึ่งเป็นของเจ้ามโน
ค่ะ
เพราะว่าชัดเจนเลยเพราะว่าเปิ่นปักตัวมอม้ากำเมืองไว้
โอ้ อืม
ของ ของทวดของทวดของเฮาแหมกำ
ค่ะ
อายุนี่100 กว่าปีแล้วเจ้า 100 กว่าปีวางไว้คือชมได้
โอ้ โลต้องมานะคะ
แล้วก็จะเป็นหมอนเป็นหมอนของแม่
ค่ะ
เป็นหมอนของแม่อุ้ย
ค่ะ
พ่อหมอนมูหญิงกับหมอนมูใจก็บ่เหมือนกันนะเจ้า
บ่เหมือนกันอ๋อ
ก็มาดูได้แล้วก็แม่เปิ้นจะปัก แล้วก็จะมีงานทัก
ค่ะ
ค่ะทักแล้วก็ทอ แล้วก็
ค่ะ
พอดีตั้งหลุมเฮาก็เลยจัดนิทรรศการให้คนมาดูว่า
อืม
กว่าที่เฮาจะได้ผืนผ้าเนี่ย
ค่ะ
เป็นผ้าเส้นผืนหนึ่ง โดยที่ว่าทำด้วยมือหมด
ค่ะ
ทำแบบใด
อ๋อ
ก็เฮาก็จะใจคำว่ากว่าจะเป็นผืนผ้า
ผืนผ้า
คุณสาครที่อยู่ตั้งหลุมเปิ้นก็จะสาธิตปั่นฝ้ายื
อ ม
พอปั่นฝ้ายเสร็จเปิ้นก็อยากให้สนุกสนานน้อย
ค่ะ
เปิ้นก็ จะ ดีดปิ้น
อืม
ให้คนที่มาแอวเนี่ยได้ชมค่ะขอเชิญเจ้าค่ะ
ค่ะ โอ้ คือบาง คนจะถามบอกว่าทำไมผ้าราคาแพงจังเลยนั่นนู่นนี่แต่โดยความคิดหนูว่าค่าฝีมือกว่าจะทำได้หนึ่งผืนเนี่ย
จ้ะ
ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันตีเป็นมูลค่าไม่ได้นะคะคือถ้าเราตีโน้ตแรงงานณปัจจุบันวันละ300เนี่ยคิดดูว่า
ค่ะ 350 บ้านแม่จ้าง350
350เนี่ย กี่วันแล้วกว่าจะได้นะคะท่านผู้ชมต้องมาชม
<laughs> ค่ะ
วิธีการทำตั้งแต่เริ่มกระบวนการตั้งแต่เริ่มต้นกว่าจะได้ผ้าหนึ่งผืนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันต้องใช้ระยะเวลาขนาดไหนและต้องใช้แรงงานขนาดไหนและวิธีการทำยังไง
ค่ะ
สามารถมาชมได้นะคะที่เฮือนเจ้าฟองคำวันนี้น้องจุ๋มขอขอบคุณคุณแม่มากเลยนะคะอุตส่าห์แบบให้เกียรติมากเลยค่ะที่มาแนะนำ
ยินดีหลายเจ้ายินดีจัดหลาย
นะคะ ค่ะ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ชมติดตามชมด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ